อุ้ยแมงมุมของน้องควีนน่ากลัวมากเลย
อุ้ยขาสีแดง ตัวสี น้ำตาล
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรา
ควีนทูบ
วันนี้นะคะ แต่งตัวเทศกาลมากเลยค่ะ
ไม่มีที่ให้ใส่นิ้วเลยเนี่ยวันนี้
วันนี้นะคะเราเราแต่ง
วันนี้เราแต่งตัวนิดนึงค่ะ
วันฮาโลวีนค่ะ
มีตกแต่งไม่ได้แต่งตัวหรอก ก็เสื้อผ้าเดิม
มาทำไมวันฮาโลวีนแต่งหน้าสวยๆคะ
แต่ว่ามี <laughs> แต่มีนี่ค่ะ มีไม้คาดผมนะคะ ของมามีเป็นแมงมุมสองอัน
นี่ขอ ส่วนของน้องควีนจะมีอันนี้แล้วก็มีอันนี
เป็นเทศกาลอะไรคะลูก
้ ฮาโลวีนค่ะ
ฮาโลวีนค่ะ วันนี้นะคะ น้องควีนกับหมามีนะคะ เราจะมาทำขนมที่
วันฮาโลวีนเนาะ
ใช่ ที่จะเอาให้เอาไว้สำหรับให้เด็กๆได้กินกันตอนวันฮาโลวีน อันนี้นะคะเป็นของที่มีในตู้เย็นในบ้านค่ะ
<laughs> หรือว่าบางทีก็ไปซื้อออกมาเนาะ
แล้ว ใช่ค่ะ ก็มีไปซื้อมานิดหน่อยก็เนี่ยค่ะ พวก เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยค่ะ ก็คือของง่ายๆที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านแล้วก็ เพิ่มเติมหาซื้อเพิ่มเติมได้จากเซเว่น่นะคะ
ใช
ขนมปังนะคะ มามีเลือกใช้เป็นโฮลวีตหรือว่าจะขนมปังแบบ
อันไหนก็ได้
ธรรมดาก็ได้ แต่มามีจะตัดขอบออกนะคะ
อ๋อหมามิไม่เอาแบบอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะตัดขอบออกนะ
อันนี้เราจะใช้ไปทำอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
กินก่อนก็ได้
อ่ะ ขอบขนมปังนี่มันมีประโยชน์นะคะ เด็กๆ จริงๆแล้วมันเป็นส่วนที่มีประโยชน์มาก อืม
อันนี้นะคะเรา
เดี๋ยวให้น้องควีนทำค่ะ
ขนของมาเยอะมากเลยอ่าหมายช่วยจับนี้ให้ลูกหน่อยค่ะไม่อันนี้
อ่ะจับจับ ให้แบนเลย
นี่แบนแต่แปะเลย
ให้แบนอีก ทำแบบนี้
อีกด้านหนึ่งนะ
เอาให้มันแบนๆเลยลูก
นี่
ระวังจานลูก ระวังจานตก โอเค
อุ้ยโอ้แบนมากเลย
ไหน
อันนี้น้องควีนทำได้แล้ว
เก่งมาก
ตอนนี้นะคะควีนอยากเลื แยมสตรอเบอรี่ค่ะหมามี
เดี๋ยวเยอะสตรอเบอรี่ไว้ทีหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนูเทลล่านะคะ เนยถั่ว
เนยถั่ว
เดี๋ยวเราก็เอามา
อยากทำ
แป๊บนึงค่ะพอดี
เรือลูกช่วยหน่อยทำไปเอาอีกช้อนหนึ่งไหมอ่ะ เอาไหมคะ
โอเค มีแค่ขนมปัง มีเนยถั่วนะคะ หรือใครไม่มีเนยถั่วเปลี่ยนไปใช้เป็นนมข้นหรือไม่ก็อย่างอื่นก็ได้ใช่
แยมสตรอเบอรี่
แล้วก็ต้องมีแยมสตรอเบอรี่ ขนมปังหมายบอกไว้แล้ว แล้วก็จะต้องมีเม็ดอัลมอนด์นะคะ
เนยถั่วตอน ตอนนั้นอะตอนที่หมาเพิ่งซื้อให้นะคริสไหมอร่อยอะ
แล้วก็เราก็ม้วน
ขั้นตอนนี้ควีนไม่อยากทำควีนกลัวทำควีนทำเลอะ
แล้วก็ม้วน นี่เลย ม้วนม้วนม้วนไป ม้วนไปจนเป็นแบบนี้นะคะ นี่ได้แล้วอันนึง ทีนี้นะคะ เด็กๆรู้แล้วยังว่าหม่ามี้ทำอะไร น้องควีนรู้แล้วยังคะลูก
ไม่รู้อ่ะอืมควีนขอหั่นค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ตัด
เหมือนไส้กรอก
สามเหลี่ยม
อ๋อนิ้วใช่ไหม
เฮ้ย
นิ้วคนเหรอ
ลูกรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าว ก็นิ้วคนมันเป็นแบบนี้อะค่ะ
จากนั้นนะคะ เราก็ใช้แอลมอนด์
แบบนั้นเหรอคะ
ใช
ขอ่หน่อยลูกชอบแอลมอนมากเลย
อันนี้เป็น อัลมอนด์อบเกลือนะคะ
อ่ะ เค็ม
เค็มใช่ไหม ทีนี้
<laughs> ไม่ทันระวังตัวโดนเค็มเลย
เราก็มาติด
อ๋อเล็บ ใช่ไหม ทำเป็นเล็บเหรอคะ
ใช่ค่ะ โดยที่เราก็
จะใช้แอลมอนด์เค็ม
ใช่ <laughs> แอลมอนด์เค็ม มาเจอกับนูเทลล่า
อืม
ช็อกโกแลตของน้องควีน
นี่
เก่งมาก
แต่ดูดูก็เหมือนเล็บแม่มด
ใช่
เหมือนกับเล็บแม่มดอ้าวเล็บแม่มดขาด
แล้วเราก็หั่น หั่นนิดนึง กดกดลงไป
แบบนี้ตามจริงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะ
ให้มัน
อ่ะหมามีดูจากนิ้วลูกเลย
ให้มันดูเป็นแบบรอยนิ้วไงลูก เป็นรอยข้อ
อุ้ยมามีเก่งจังเล็บแม่มดแบบเนี้ยมันจะลึกตรงตรงเนี้ยตอนลึกไปหน่อยแล้วก็
ข้อ ใช่ไหม
แบบนี้เล็บแม่มดจะเป็นแบบนี้ไปเลย
มีเขียวๆใช่ไหมลูก
ใช่อุ้ยมามีเก่งอ่ะ
ชอบไหม
ชอบตรงเนี้ยเล็บแม่มดเหมือนมากเลยเล็บแม่มดมันจะขึ้นมาแบบนี้อ่ะเก่งอ่ะ
ใช่ เป็นมือแม่มด นี
มือแม่ม่ดไส้ช็อกโกแลตหนูจะกินให้หมดตัวไปเลย
จะกินเลยใช่ไหมลูก
จะกินเลยค่ะ
จะกินเลย อุ้ยรู้สึกน่ากลัว
ไม่เหมือนเรากินเล็บแม่มดเลยอะโอ้โหนี่มาไม่ดูแต่ขาดไปนิ้วหนึ่ง
ตอนนี้นะคะ เรา
เลือด
ก็จะ
เลือด
ใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไป
เฮ้ยเลือดอ่ะเหมือนเลือดเอาออกมาเลยค่ะ
ใช่ เหมือนแบบโดนตัดนิ้วแล้วยังมีเลือดอยู่
เอ้ย
โอเค มามิจะใช้เค้กกล้วยหอมรสช็อกโกแลตค่ะ
เฮ้ยลูกเลยน้องควีนนะคะเคยกินแต่เค้กกล้วยหอมไม่ไม่มีรสเลยแค่เค้กกล้วยหอมแต่มามีหาเจอได้ไงรสช็อกโกแลต
อันนี้รู้สึกมันจะเป็นเจอยู่นะคะตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้เขาเขาเป็นช่วงเทศกาลกินเจ
เขาเจค่ะ น้องควีนไม่ค่อยกินเจเท่าไหร่
อ่ะ ของน้องควีนใบหนึ่ง
ขอน้องควีนขอมามีใบหนึ่ง
ของน้องควีนชิ้นหนึ่ง
อุ้ย
ของมามีชิ้นหนึ่ง
มามีลูกขอชิ้นนั้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลูกจะใช้
เค้ก เค้กกล้วยหอมแมงมุมยักษ์
อือฮึ
โอ้ย
เอากรรไกรให้หมามีหน่อย
กรรไกรเหรอใช้มีดได้ไหมคะ
เอาใช้มีดก็ได้ น้องควีนจะให้ขาแมงมุมลูกเป็นขาสีอะไรคะ
ของลูกนะคะจะเป็นสีโคล่าค่ะ
สีโคล่าเหรอ
อุ้ยหรือว่าเอาสตรอเบอรี่ดีกว่า
สตรอเบอรี่นะ
ค่ะ
ใช้หลอดแล้วก็เอาเส้นฮาริโบะเนี่ยค่ะ ใส่เรา
แล้วอีกอันที่เหลือจะใส่กับอันไหนคะ
ก็เดี๋ยวเราก็มันแมงมุมมีกี่ขานะคะ
แปดค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ เดี๋ยวให้น้องๆได้ดู เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เจาะรูนะคะ ข้างๆเนี่ยค่ะ ให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็ไม่รู้นะว่า <laughs> อันนี้มันมี คิดขึ้นมาเดี๋ยวมาดูว่ามันจะ work หรือเปล่า วิธีการเจาะขา เอ้ยมัน work อะ
เฮ้ยมามีเก่งมาก
นี่
แต่มันต้องขายาวกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงดึงเบาๆลูกขาเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวเค้กขาดน้องควีนขาเบาๆลูก
<laughs> ตื่นเต้นมากเลย
แมงมุมต้องมีแปดขา
มีคำว่าแม่ต้องเป็นแปดขา
จริงเหรอ
มีคำว่าแม่ไม่มีค่ะ ถ้าไม่มีแมง ถ้าไม่มีแมงก็ต้องเป็นหกขา
ต้องเบามือเลยนะคะ เพราะว่าเราเจาะ ซะ นี่
อันสุดท้าย
อันนี้หม่ามีจะไม่เอากระดาษห่อออกนะคะ กระดาษรอง
เท่าไหนเดียว
ตัดขาแมงมุมให้เท่ากัน ตัดยังไง
เลือก
อันนี้ตัดให้แค่แค่
มาเมีย
อันนี้มันยาว เห็นไหม มันยาวเกินอันอื่น อันขาข้างอื่น โอเค อ้าว ทีนี้เราก็จะใช้ M and M
เอ็ม เอามาทำอะไรคะ
M and M เราก็จะใช้
มามีกิฟลูกหลุด ไอ้ที่คาดผมลูกหลุด
เราก็จะใช้ M and M
ทำอะไรเหรอคะ
ตกแต่งเป็นตาให้ แมงมุมของเราไงคะ
สำหรับน้องควีนนะคะ น้องควีนจะเลือกสีอะไรอะคะ
เอาเป็นสีส้มๆเหลืองๆก็ได้ลูก
สำหรับน้องควีนน้องควีนเลือกสีแดงค่ะ
ไหนสีแดงอันไหน
นี่
ลูกได้สีแดงกี่อันแล้ว
สองค่ะ
โอเค งั้นมันไม่ใช้สีส้มนะ
น่ากลัวจัง
น่ากลัวใช่ไหม
เฮ้ยลูกทำด้วยลูกทำด้วย
ทำด้วยเหรอ
ใช่
เย้ ทีนี้ก็ไปรวมกับจานนิ้ว วางไหน
สวัสดีนิ้วแม่มดฉันมาแล้ว
วางขาเขาให้ดู ยัวเยี้ย น้องควีนวางทับขาของมามีอยู่ อุ้ยแมงมุมของน้องควีนน่ากลัวมากเลย
อุ้ยขาสีแดง ตัวสี น้ำตาล ตาสีแดง
อ่ะ จานยังไม่เต็มเดี๋ยวมามีจะทำอีก <coughs> ทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ
เมนูสุดท้ายเหรอคะ
ใช่ อันนี้ค่ะ ใครจะใช้ป๊อกกี้หรือว่า
ป๊อกกี้ ป๊อกกี้รสช็อกโกแลต
ใช่ แล้วก็
แกะกล่องก่อน
ทาโร่นะคะ
ทำเป็นอะไรคะสำหรับตัวนี้อะค่ะ
อันนี้หมามีจะทำไม้กวาดแม่มดค่ะ
อ๋อ แล้วมามีไม่มีแม่มดคะ
อืม
อืม มามี ไอตุ๊กตานั้นอะ
เดี๋ยวระหว่างที่น้องควีนรอ น้องควีนเอาโอริโอนะลูก อ่ะ แล้วก็ทุบโอริโอให้มัน
ตอนนั้นอะมามีสอนน้องควีนทำ ทำอาหาร
อือฮึ
อร่อยมากเลย หมายทุบโอริโออะไม่หมายถึงควีนทุบ
อันนี้นะคะ เป็นของพี่จอยกูลิโก กูลิโกะนะคะ มีจะมาทำเป็น
ไม้กวาด
ไม้กวาดแม่มด ตอนนี้ของเริ่มรกแล้วค่ะ
อืม
ขอเคลียร์โต๊ะก่อน
ดำมาก
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ เพราะมันมีอะไรที่ยังเป็นก้อนๆอยู่อะ ทุบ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 
แล้วเราก็เอามามัด กับ
แล้วมัดยังไงอะคะ
ก็มัดอย่างนี้ไงลูก
น้ำไม่ติด
นี่ไง นี่ แล้วก็ใช้ปลาเส้น นี่แหละ ที่จะมัด
แล้วไอ้ตุ๊กตา แคนดี้อันนั้นน่ะอยู่ไหนคะ
แคนดี้อะไรอะลูก
ไอ้นี่มันแม่มดแล้วก็ก็อดซิลล่าแล้วก็ผีอ่ะ ก็ใช้อ่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
แล้วเราก็ตัดไป นี่เห็นไหมคะ ได้แล้ว ไม้กวาดแม่มด
น้องควีนขอกวาดโต๊ะหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ วางไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องควีนใส่ไปเลย
และ
เป็น เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆเขาได้ใช้จินตนาการด้วยนะคะ ชอบไหมคะน้องควีน
ชอบมากเลยค่ะ
ควีนชอบมากใช่ไหมลูก อ่ะใส่ไปเลย ใส่ไปหมดนั่นเลยลูก
มันยัง
แล้วยังมีอะไรอีกลูกจำได้ไหม
เออ ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ย
เรายังมีอะไรอีก
โอ้ยโอ้ย
นี่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมามีก็จะผูก
นี่ แม่ แม่มดนะคะชอบกินของสกปรกแล้วก็ชอบเลี้ยงสัตว์ที่ อยากแหยงมากเลยอ่ะ
อย่าแหยงใช่ไหมลูก ขอผูกซ้ำอีกทีนึงนะคะ กันหลุด ควีนขาเสร็จแล้วเหรอลูก
ค่ะ ทำแบบว่ามันออกมานิดนึงเลยไหมอ่ะ
ใช่ นี่ หนอน disgusting
Worm อีกตัวนึงอีกตัวนึง
นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นดินนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหรือเปล่าลูก
ใช่
โอเค
อ่ะหนอนตัวนึงอยู่ตรงนี้แหละหนอนตัวนึงอยู่ตรงนี้แหละ
เป็นไงบ้างคะ ฝีมือหม่ามีกับน้องควีน ไหนบอกเพื่อนๆสิคะนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้นะคะมีนิ้วแม่มดสี่นิ้ว
มีนิ้วแม่มด
มีดินหนอนมีแมงมุมสองตัวแล้วก็มีไม้กวาดสองสอง
อะไรคะ ไม้กวาดสองสองด้าม
สองด้าม
ไม้กวาดแม่มดนะคะ อันนี้ ทำง่ายมากเลยค่ะ น้องๆหาเนี่ยค่ะ มันจะมียี่ห้อที่ชื่อว่าพีจอยอะค่ะ มันจะ ด้ามใหญ่ดีแล้วก็โอเค ดูสวยดีเนาะ แล้วก็กับปลาเส้นฟิชโชหรือว่าทาโร่อะไรก็ได้ค่ะ รักนี่ก็จะหมามีก็จะใช้เค้กกล้วยหอมเนาะ ช็อกโกแลตสีดำทำ แมงมุม นี่ก็จะเป็นโอริโอคนใช่
ดินหนอน
ทำให้มันเป็นหนอนเป็นดิน แล้วก็มีหนอนก็มีวอร์ม
นี่หล่นออกมาแล้ว
แล้วก็นี่ค่ะนิ้ว
สี่นิ้ว
ชอบอันไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องควีนกับหมามีด้วยนะคะ
หรือว่าอยากทำอันไหนก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็กดไลค์ให้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วย กด subscribe ติดตามเราสองคนไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมามีและก็น้องควีนต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมีไอเดียดีๆ ไอเดียเจ๋งๆนะคะ อยากให้หมามีกับน้องควีนทำอะไรนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยด้านล่างวิดีโอนะคะ แล้วเรา จะพยายามทำกันให้ได้สำหรับคอมเมนต์ที่น้องๆเสนอกันเข้ามานะคะ ใช่ไหมคะน้องควีน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ้าว จะกินไหมคะ
จะกิน <laughs> จะกิน น้องควีนอยากกินเต็มที่แล้วค่ะ
มาหมาจะเริ่มกินอันไหนก่อนดีคะ
เอายังบ๊ายบายกันสิคะ
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะคะ ควีนต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ Stay cool and be queen บ๊ายบาย
เย
สวัส้ดีค่ะ
อุ้ยแบบนี้ชอบนิ้วอ่ะ
น้องควีนชอบทุกอย่างเลย
เดี๋ยวให้ลูกกิน